เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉัน นางศิลปภาทิพย์โพ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภท รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการ ขอนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ
องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมให้มีการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนตามความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยครูได้ศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล และร่วมประชุมวางแผนการจัดการศึกษา ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ส่งผลให้มีการพัฒนาเป็นไปตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และแผนการสอนเฉพาะบุคคล ในด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมให้มีการพัฒนานักเรียน ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง แปด ประการ โดยจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ผ่านโครงการต่างๆ มุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ในด้านคุณธรรมจริยธรรม และจิตสำนึกที่ดี สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยจัดให้เหมาะสมกับความต้องการจำเป็นของแต่ละบุคคล จากการดำเนินโครงการและกิจกรรม เพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม พบว่าผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ผ่านเกณฑ์การประเมินที่กำหนดไว้ในหลักสูตร ผลของการพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล เป็นตัวแทนประเทศไทย ในการเข้าร่วมแข่งขันความท้าทายทางเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรอบชิงชนะเลิศ ณ กรุงอาบูดาบี สหรัฐอเมริกา และนักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันระดับต่างๆ อาทิการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด เป็นต้น องค์ประกอบที่ สอง ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนได้ใช้หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งได้มีการวิเคราะห์ วางแผน และพัฒนาหลักสูตร ตลอดจนสาระการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา เพื่อให้หลักสูตรมีความสอดคล้องกับบริบทมากที่สุด จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้เหมาะสมกับนักเรียนดังนี้ หลักสูตรการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนปฐมวัย หลักสูตรการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ หลักสูตรการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ครูสามารถนำหลักสูตรไปใช้ให้เหมาะสมกับนักเรียน มีการกำกับติดตามประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ได้มีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนที่มีคุณภาพและหลากหลาย ครอบคลุมการประเมินพฤติกรรมของนักเรียนทุกด้าน มีระบบการรายงานผลการเรียนต่อนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผลิตสื่อใช้สื่อการเรียนการสอนที่ตรงตามความต้องการของนักเรียนแต่ละบุคคล ทั้งสื่อภูมิปัญญาท้องถิ่น และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในยุคดิจิทัล มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งมีกระบวนการดำเนินงานที่มีแบบแผนขั้นตอนชัดเจน ในการส่งเสริมพัฒนาป้องกัน และแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ โดยใช้ ซี แอล พี Model C Care การดูแลเอาใจใส่ L Life Skill คือทักษะชีวิต และ P Participation คือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มุ่งเน้นให้ตัวผู้เรียนอยู่ดีกินดี มีทักษะชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมกีฬาสีภายในต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เป็นต้น มีโครงการนิเทศ การเรียนการสอนที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง ร่วมประชุมวางแผน แต่งตั้งคณะกรรมการ ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ หัวหน้าฝ่ายวิชาการ หัวหน้าช่วงชั้น ร่วมนิเทศแบบกัลยาณมิตร ให้ข้อเสนอแนะ และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน จากผลการประเมินโครงการนิเทศการเรียนการสอน พบว่ามีผลการดำเนินงานในระดับยอดเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามหนึ่ง และการนิเทศการเรียนการสอน สามารถช่วยให้ครูผู้สอน พัฒนาการสอนให้สอดคล้องกับความสามารถของผู้เรียนในแต่ละระดับชั้น ผลจากการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนประสบความสำเร็จเชิงประจักษ์ ผ่านคุณภาพ ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง นักเรียนคุณภาพ นักเรียนทุกระดับชั้น สามารถพึ่งพาตนเองได้ ไม่เป็นภาระของผู้อื่น อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงขึ้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูการศึกษาพิเศษดีเด่น จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทรา และรางวัลเชิดชูเกียรติ ข้าราชการดีเด่นของกลุ่มสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่มสอง เป็นต้น สาม ห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนโรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล ผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพ อยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกห้อง สี่ โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรสมัยที่ สาม ต่อเนื่อง รางวัล ไอ คิว เอ Award รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว และรางวัลองค์กรคุณธรรม ห้า ผู้บริหารคุณภาพ ดิฉันได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ด้านการศึกษาพิเศษ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทรา ดิฉันมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพของนักเรียน และโรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูลต่อไป ขอบคุณค่ะ